สามสิ่งนี้ครับนมสดนมเปรี้ยวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับจะเร่งการเจริญเติบโตของผักของพืชทำให้ผักคุณงามๆเลยโดยเฉพาะผักที่กินใบแบบผักสลัดแบบนี้รู้ว่าเอาไปลดพวกมะคงมะเขือที่โดยเฉพาะผักที่กินใบนะครับมันจะทำให้ผักกรอบหวานรสชาติดีเร่งการเจริญเติบโตครับเออสดชื่นครับเรียกร้องกันมามากอยากจะดูวิธีการนะครับเร่งการเจริญเติบโตวิธีการครับคุณก็ไปซื้อมาเลยครับนมสดรสจืดมาส่องกล้องคุณก็มาใส่ขวดแบบนี้เอาไว้นมสดรสจืดสองกล้องปึ้งคุณก็ไปหยิบมาครับน้ำตาลในบ้านน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อยเราใช้สองช้อนชานะครับสาเหตุที่ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยเพราะว่าจริงๆการหมักจุลินทรีย์นะครับเราต้องใช้กากน้ำตาลซึ่งกากน้ำตาลตรงนี้มันหายากเพราะฉะนั้นเราทำวิธีง่ายๆบ้านๆใช้ได้เหมือนกันตรงนี้ครับเพื่อเอาไว้ให้จุลินทรีย์มันย่อยสลายเพื่อนำไปเป็นสารอาหารในการลดต้นไม้นะครับเราใส่ขึ้นเข้าไปเลยครับสองช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปตรงเนี้ยสองช้อนโต๊ะใส่ไปพอใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หยิบมาเลยนมเปรี้ยวตรงนี้เราใช้จุลินทรีย์ตรงนี้แหละที่จะเอามาทำในการย่อยสลายนมเปรี้ยวคุณไปซื้อมาเลยแบบเนี้ย ขวดเล็กๆแบบนี้จุลินทรีย์มากมายครับ เราจะอาศัยจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยวนี่แหละครับในการมาเป็นในการย่อยสลายในการหมักจุลินทรีย์นะครับนี่ครับใส่ลงไป หนึ่งขวด ใส่นมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดง่ายมากแค่นี้แต่ถ้าคุณมีตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่า นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแป้งข้าวหมากถ้าคุณมีนะครับคุณเอามาหนึ่งลูกทุบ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 ใส่ลงไปหาซื้อได้ตามร้านข้าวหมากหรือว่าไปหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปเนี่ยซื้อมาหนึ่งก้อนทุบทุบทุบใส่ลงไปแต่ถ้าคุณมีคุณก็ใส่แต่มันหายากเออสดชื่นเอาวิธีบ้านๆไอตัวแป้งข้าวหมากเพราะว่ามันจะทำให้มันจะทำให้การย่อยสลายมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแต่เราไม่ต้องก็ได้เราเอาแค่นี้แล้วเราทำไง ทำไงครับเราเดินดูผักสลัดเราไปครับแล้วเราก็เขย่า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 แฮ่เนี่ยทำอะไรก็ทำด้วยความ สนุกสนานนะครับเขย่าไปให้มันเข้ากันวิธีการเขย่าก็เขย่าไปอย่างเงี้ยเขย่าไปอย่างเงี้ย สูตรนี้นะครับพอเราไปทำเสร็จปุ๊บเราไปตั้งไว้เลยครับในที่ร่มปะเราไปหาที่ร่มกันมาเดินมาครับคุณดูดิครับผักงามๆสวยๆสวยๆนะครับ สดชื่นสวัสดีครับเราก็ไปหาเลยที่ร่มๆอันนี้สมมุตินี่ว่าตรงนี้เป็นที่ร่มนะไปหาเป็นที่ร่มหาที่ร่มในบ้านนะตั้งเอาไว้ตั้งเอาไว้เจ็ดวันหมักเอาไว้เจ็ดวันระหว่างเจ็ดวันนั้นระหว่างที่จุลินทรีย์การหมักจุลินทรีย์มันจะทำให้เกิดแก๊สนะครับเกิดการมันก็จะเต่งๆเงี้ยแล้วก็มัน มันเปิดฝาทุกวันทุกวันแล้วเราก็ปิดเอาไว้ เมื่อครบเจ็ดวันทำยังไง คุณไปเอาช้อนมาเลย มาครับตามเอิร์ธมาครับ ตรงนี้เอิร์ธอยู่ที่สวนผักสลัดนะครับ เมื่อครบแล้วหมักครบแล้วสีมันจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ คุณก็ทำยังไง คุณก็เปิดฝามาใช้วิธีการใช้ง่ายนิดเดียวครับ เมื่อเราหมักได้ครบแล้วเจ็ดวันวิธีการใช้ง่ายมาก คุณเปิดฝาเลย แล้วคุณใช้เนี่ยเอามาเลยเทมาเลยครับหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงของเราอย่างเงี้ยหนึ่งช้อนนะครับ แล้วคุณนำไปผสมกับน้ำสิบลิตร เอาไปราดรดหรือเอาไปฉีดพ่นได้เลย เดี๋ยววันนี้ฉีดพ่นให้ดูเลย เสร็จแล้วครับฮอร์โมนนมสดวิธีการใช้ก็อย่างที่บอกครับ พอเราผสมเสร็จแล้วถ้าคุณจะเอาไปลดพวกต้นไม้ที่เป็นผักที่คุณเอาไว้กินนะครับโหดีนักแลผักบุ้งคะน้าผักกาดผักสลัดอะไรดีนักแลวิธีการใช้คือคุณตื่นเช้ามาเลยเน้นว่าตื่นเช้ามาดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณจะฉีดพ่นนะวิธีแรกคือฉีดพ่นคุณก็ไปฉีดพ่นที่ตามผักสลัดของคุณเนี่ยตอนเช้าๆคุณตื่นมา ถามว่าทำไมต้องตอนเช้าๆก็เพราะว่าตอนนี้ปากใบเปิดนะครับก็ฉีดลงไปฉีดลงไปเดี๋ยวผักคุณจะงามรสชาติดีหวานกรอบโดยเฉพาะผักกินใบนะครับแต่ถ้าคุณจะราดรดราดรดก็คือว่าเอาไปรดน้ำต้นไม้อะ คุณก็เช้าเย็นครับปกติลดลงไปลดลงไปลดลงไปถามว่าใช้ได้กับอะไรใช้ได้กับทุกต้นไม้โดยเฉพาะผักที่กินใบโดยเฉพาะผักที่กินผลอย่างนั้นนะคือดีนักแลหรือว่าใครมีไม้สวยงามไม้ใบไม้อะไรไม้ประดับใช้ได้เลยเออสดชื่นครับตอนนี้นะครับอยู่ที่สวนสลัดนะครับเห็นไหมงามๆแบบนี้งามๆแบบนี้ใครอยากจะดูวิธีการปลูกสลัดตั้งแต่ขั้นแรกต้องจนจบออกไปขายเป็นแนะแนวแนวทางในการทำอาชีพบอกเอิร์ธได้เลยเอิร์ธจะมาถ่ายให้ใครอยากดูบอกนะครับวิธีการปลูกผักสลัด เป็นแนวทางอาชีพสอนแบบละเอียดบอกเอิร์ธมานะครับเป็นกำลังใจให้เอิร์ธโดยการบอกว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรนะครับอยากดูผักสลัดบอกเลยเดี๋ยวเอิร์ธจัดให้ครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่นนะบ๊ายบายครับ